เรื่องใหญ่แล้วครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับกัมพูชาล่าสุดนะครับไม่ยอมเจรจานะครับ JBC ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายน 2568 นี้นะครับแล้วก็จะฟ้องนะครับศาลโลกเพื่อจะเอาพื้นที่ 4 พื้นที่ของไทยนะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ซับซ้อนนั่นเองโดยจะเอา 4 พื้นที่นะครับในพื้นที่ซับซ้อนนะครับก็ประกอบด้วยนะครับพื้นที่ช่องบกนะครับพื้นที่ตามมงทมนะครับหรือว่าจะเป็นพื้นที่ตามเมืองโน้ตนะครับแล้วก็ปราสาทตาไฟนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองไปดูนะครับเครดิตของรายการนะครับกรรมกรข่าวของท่านสรยุทธ์กันนะครับ
ออกแถลงการ และสมเด็จฮุนเซนเองก็โพสต์ด้วย ว่า จะเอา4พื้นที่เข้าสู่ศาลโลก ประกอบด้วยช่องบกซึ่งเป็นพื้นที่พิพาท2
ปราสาทตาเมือนทม
3
ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาควาย
4แล้วบอกว่ากลไก JBC ที่นัดแล้ว14 มิถุนาเนี่ย
ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ค่ะ
ฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชายืนยันว่าจะไม่คุยสองฝ่ายหรือทวิภาคีกับฝ่ายไทยแล้ว
ขอพึ่งศาลโลกเป็นผู้ชี้ขาดข้อพิพาทชายแดน
นั่นก็คือกัมพูชายืนยัน
ไม่ร่วมประชุม JBC กับไทยวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ
อ้าวท่านภูมิธรรมกับท่านนายกว่ายังไงเนี่ย นี่มันพลิกไปอีกเรื่องหนึ่งแล้ว ไม่คุย JBC ไม่คุยทวิภาคี ส่งเรื่องขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก และเอา4พื้นที่เลย
เอาขึ้นศาลโลก
เมื่อวานนี้เรายังเพิ่งบอกเลยโดยคุณภูมิธรรมใช่ไหม
ค่ะ
มีเสียงตรงนี้ไหม เอาเป็นว่าเช้าวันนี้ สถานการณ์ตึงเครียดไม่คลี่คลายเพราะล่าสุด พลเอกฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาออกแถลงการย้ำจุดยืนว่ารัฐบาลของเขา จะไม่เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC ที่ถูกกำหนดจะจัดขึ้น 14 มิถุนายนที่กรุงพนมเปญ พร้อมประกาศว่าจะขอใช้ช่องทางทางกฎหมายระหว่างประเทศโดยการยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แทนการเจรจาทวิภาคีกับไทย
ก็ไม่รู้ว่าผู้นำทั้งสองประเทศไทยและกัมพูชานะครับเจรจากันแบบไหนนะครับถึงได้มาจบลงตรงนี้ได้นะครับถือว่าสถานการณ์ตรงนี้ค่อนข้างจะตึงเครียดค่อนข้างสูงนะครับหากมีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ